ยกไว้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 
ถุงนิ้วโยกหลบถุงนิ้วโยกหลบ กระโดดยิงกระโดดยิง
ตอนนี้ 72 ครับ โอ้โหคุณบอสข้างๆ
กระโดดยิง
โอ้โหเป็นไง
20 คิวผม20
โอ้โหจัดไปโอ้
เรียบร้อยครับ 20 คิว
เรียบร้อยครับ victory นะครับ สวัสดีครับพวกเราเทพซ่าบ้าเกมนะครับผมแอตตัมนะครับกลับมาแล้วครับ EP 4นะครับผมก็คุณบอสทำอะไรครับ บอส คุณบอสอย่าหัวร้อนอีกครับอย่าทำตัวเหมือนเลเวล1ครับ เฮ้ยเลเวล1จริงว่ะ
โอ้พี่ตั้มแพ้แล้วเนี่ยแพ้ทั้งวันเลยวันเนี้ยโอ้โหขอของหน่อยขอของพิเศษหน่อย
ของพิเศษเหรอวันนี้แหละครับพี่จะมี3 step ง่ายๆทำให้บอสเก่งขึ้น
โอ้
step ที่1ครับตัวนี้ครับตัวช่วยยิงขั้นสูงครับ
โอ้
ว้าวไหม
ว้าว
มันทำงานไงนี่ครับปุ่มข้างหลัง มันก็จะติดไฟตรงนี้
โอ้
จะมีเสียง clicker ให้ความรู้สึกเหมือนเราเล่นเกมแล้วกดเมาส์คีย์บอร์ด
Okay.
ยิงรัวสะใจอ่ะ
มันจะสะใจมันยิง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 หัวคนแล้วกิ๊กกิ๊กกิ๊กเงี้ย แล้วเรายัง record มันให้เป็นเทอร์โบได้ด้วย กดค้าง
กระพริบรัวอย่างนี้เลยเหรอพี่
ยิงแรงสะใจแน่นอนแล้วก็มีที่อยู่ในมือบอสด้วย
เอ้าอยู่ในมือตอนไหนเนี่ย
พี่แอบใส่เข้าไปเอง
เฮ้ยคืออะไรอะพี่
มันคือถุงนิ้วทำให้เรา touch screen ได้ลื่นขึ้นบวกกับ Stinger ตัวยิงขั้นสูงยิงแรงสะใจเข้าหัวทุกดอกแน่นอน
คราวนี้แหละเก่งแน่
จัดไป level up รัวๆ
วับ
เฮ้ยหนาวแกดูดีขึ้นแล้วเนี่ย
เป็นไงล่ะครับ
จัดไปเลยครับ step ที่1
ไปเข้าเกมนะ เฮ้ย
เอาละครับเริ่มเกมนะครับ
คุณพี่ตั้ม touch screen ลื่นมากเลยอ่ะ
โชว์ความเทพให้เพื่อนๆเขาเห็นนะครับว่า step ที่1เนี่ยเราจะเก่งขึ้นประมาณไหนนะครับ
นะ ดูการถัดอย่างรวดเร็ว น่าเป็นแล้วหนึ่ง
ด้วยคุณภาพของถุงนิ้วนะครับทำให้เรา touch screen ขึ้น
ไป แล้วหนึ่งตัว
ไวขึ้นถึงเท่าตัวนะครับแล้วก็ปุ่มเทอร์โบที่เรากดแล้วรัวกว่าเดิมนะครับ
movement ในการวิ่งนี่ดีขึ้นเยอะเลยพี่ตั้มดูดิดูดิหลอกเขาได้เลยอ่ะ
ดูการโยก
เพราะเรา
ของเขาดี
ดูดิ
น่าเห็นไหม
ดูอนาล็อกดีๆนะครับเห็นไหมความลื่น
โอ้ตอนนี้ต้อง comeback ให้เห็นหน่อยนะครับตอนนี้70อ่ะต้องโชว์เทพให้เพื่อนๆเขาเห็นแล้วฮะ
อุปกรณ์นี่ ได้อย่างนี้ผมเริ่มเปิดโหมดเลยแล้วกัน
Okay.
จัดไปครับ กับ step ที่1
Stinger ช่วยด้วย
ใครที่ได้ลองถุงนิ้วนะครับก็ มันต้องได้ลองนะฮะ แล้วมันจะร้สึกว่ามันเล่นแก้เก่งขึ้นจริงๆ
โอ้ยูโอ้ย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 การโยกสองตัวรวดเลยพี่ตั้ม
สวยพี่สวย
แหมหันมายิงอย่างง่ายๆเลยเห็นไหม
3 ตัว
คือถุงนิ้วไวมากอ่ะ
โอ้โห
ไม่ช่วยกันเลย จะกี่ตัวก็ได้นะครับผมอะ เห็นไหม movement เราดีกว่า อ้าวเจอกัน
ยกไว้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 
ถุงนิ้ว โยกหลบถุงนิ้วโยกหลบ
สวยครับ
เขาเรียกถุงนิ้วโยกหลบโอ้โห
ดูได้นะครับว่าถุงนิ้วค่อนข้างลื่นเลยนะฮะ
ผิวมากเลย ไม่เป็นไรผมเอาอยู่ โอเคลุยเลย
โอ้โหนี่ฆ่าไปเยอะเลยนะครับยังแต้มยังตามเลยนะฮะ
ลุยเลยลุยเลย ลุยเลย
ถ้าเล่นมือได้อย่างนี้ครับ
ไม่ได้อะผมว่า เรื่องความไวของมือด้วยตั้มอันนี้เป็นส่วนนะ
ใช่ใช่
เพราะว่าถ้าเล่นมือคงกว่าจะทัดไปอย่างเงี้ยโอ้โหแย่
ถูกต้อง
Okay.
มันจะช้า
ผมเริ่มหัวดีขึ้นแล้ว จากที่แพ้มาเยอะนะครับตอนนี้
อันนี้มันใช้ได้ทุกเกมนะครับคือเอาไปใช้ทำงานอะไรก็ได้นะมันลื่นมากเลยนะฮะถุงนิ้วเนี่ยครับ ด้วยคุณภาพของผ้านะครับที่มีใย silver นะครับที่นำไฟฟ้าได้ดี ยิ่งขึ้นนะฮะ
ดูการโยกหลบดูการโยกหลบ
สวยครับ
มาช่วยแล้วครับมาช่วยแล้วครับ
ลองเล่นอะไรลองเล่นกัน
ตอนนี้ผมไม่รู้จะนำทีมได้ขนาดไหนนะครับปุ่มเทอร์โบนี่ไม่ผิดหวังเลยจริงๆเนี่ย เริ่มเกมใกล้จะจบแล้วนะครับ โอ้ จบแล้วพี่ตั้ม
โอ้โหถึงแม้จะแพ้แต่ก็คุณบอสแบกไปเท่าไหร่นะครับ
15 ตัวครับพี่ตั้ม
15 ตัวนะฮะโอ้โห
โอ้โหน่าจะเป็นมือใหม่เล่นกันโอ้
แบกกันเห็นๆนะฮะ แต่อุปกรณ์ step ที่1อาจจะแบกไม่ไหวเดี๋ยวผมมี step ที่2ให้คุณบอสได้ลอง
นี่เหรอพี่ตั้ม
มีดิ
อยากได้แล้วเนี่ย
จัดไป และนี่ก็คือจอยมือเดียวครับที่คุณบอสถืออยู่มันคือจอยมือเดียวที่ดีที่สุดแห่งปีนะครับบวกกับ Stinger แล้วก็ถุงนิ้วก็จะเป็น step ที่2นะฮะที่จะทำให้คุณบอสนั้นเก่งขึ้นแค่ไหนเดี๋ยวไปดูกันเลยครับ
อย่างเท่เลยอ่ะพี่
ออกขวาไปซ้ายมันซ้ายไม่ค่อยดีเลยไปออกขวาลองออกขวามาดิ
โอเค ต่อมาที่เกม2เดี๋ยวรอ17วิ
พอมีจอยมือเดียวเข้ามาแล้วรู้สึกไงบ้างครับ
เท่มากเลยพี่ตั้ม
ดับแรกมันเท่อยู่แล้ว
เท่เลย ผมเห็นมุมได้กว้างขึ้นด้วยเนี่ยตายแล้วผมแบกไม่ไหวนะแต่ตานี้ผมมีวัฟทูโปรแล้ว ผมคิดว่าตานี้ผมจะแบกให้ไหว
Okay.
เอาคืนหน่อยครับ
สังเกตอนาล็อกนะฮะอนาล็อกจะคมนะฮะไม่มี
มีกระโดดดูมีกระโดดดู
delay นะครับ
vision คนนี้เขาค่อนข้างเก่งเนี่ย โอเค
สวยครับ
เก่งมากเลยนะครับเนี่ยแต่สู้ผมไม่ได้หรอกผมมีจอย
งงดิครับงงเอามาโผล่ได้ไงครับโอ้โห
งงครับความผิวของการเลื่อนนะครับ
งงดีครับ
อนาล็อกค่อนข้างดีแล้วบวกกับถุงนิ้ว
ตัวจอยนะครับสามารถตั้งค่าความหน่วงในการวิ่งได้นะเราจะเอาวิ่งเร็ววิ่งไวอะไรก็ได้หมดเลยฮะมาปรับแต่งปุ่มได้ใช่ครับ
3 step อยู่ที่เราเลย สวัสดี กระโดดยิงกระโดดยิงกระโดดยิง
ตอนนี้ 72 ครับ โอ้โห บอส ค่อนข้างแบกเลยนะฮะ
ค่อนข้างกล้าเล่นมากเลยครับไม่น่าเล่นเลยท่านั้น
นี่บอสเก่งขึ้นหรือยังไงฮะ
ผมว่าผมเก่งขึ้นแล้ว
จากที่เก่งอยู่แล้ว
โอ้โหทวีคูณ
เก่งขึ้นไปอีก โอ้สุดยอดเลย
Legendary แล้วครับ
Spree for the blue team!
โอ้โห
โอ้โห
ปุ่มหลังจอนี่มีประโยชน์มากเลยเนี่ย
ใช่ครับ
ผมกระโดดเห็น vision ก่อนเลย
ปุ่มหลังจอสามารถตั้งเป็นกระโดดหรือจะตั้งเป็นปุ่มเปลี่ยนกระสุนหรือตั้งเป็นปุ่มอะไรก็ได้นะครับปรับแต่ง custom ได้เต็มที่นะฮะ
ปรับแต่งอิสระมาก
ใช่ครับ
อ้าวไปไหนครับ เดี๋ยวผมมาทำ challenge ดีกว่า
นี่นะครับดูความพิ้วนะฮะดูความพิ้วนะครับ
บุก น่ะเห็นไหม เห็นไหม
โอ้โหจัดไปเกมนี้แบบเก่งขึ้นแบบทันตาเห็นเลย
โอ้ สวัสดีครับ
Okay.
สวัสดีครับ
ดูนะครับโอ้โหสุดยอดครับ
ผมไวกว่าครับผมไวกว่าครับ ผมไวกว่าครับ 3 stack ครับรวดเลยเมื่อกี้
โอ้โห 3 คิวนะครับ โคตรพิ้วครับพอมีจอยแล้ว
โอ้โห4 step ฮะ 4ไป
จากที่มีถุงนิ้วอยู่แล้วตัวที่อยู่แล้วนะครับพอมีจอยมันทำให้
4ไป5ตัว
คุณบอสเห็นภาพชัดเลยว่ามันพิ้วขนาดไหน
กว้างขึ้นเยอะ5ตัว5ตัวรวด
โอ้นี้ถล่มฐานเละเทะหมดนะ26-9นะครับ
โอเคผมต้องฉลับออกเข้าออกเลยครับ โอ้โห
โอ้โหดีเจนเนลี่นะครับ6คิวติดต่อเนื่องนะครับ
โอ้ยลุม
เพราะพวกเขาไม่มีอุปกรณ์ตัวช่วยอย่างพวกเรา
ถ้ามีนะสูสี
ทำนี้คุณบอสแพ้แล้วครับ
16 คิวแล้ว
ดุมากเลยครับโอ้โหตอนนี้โอ้โห
โอ้โหต้องเห็นไหมต้องยอมจริงๆ
จัดไป 7คิวถึงจะล่วงนะฮะ คุณบอสลองนึกภาพดูคุณบอสเล่นมือแล้วก็พอมีตัวช่วยเข้ามาเรื่อยๆเนี่ยมัน up คุณบอสขนาดไหน
ต่างกับเดิมมากเลย
เยอะเลยใช่ป่ะกล้าพูดเลยว่ามันเยอะมากใช่ไหม
เยอะมากครับ เยอะมาก
พอเล่นนิ้วแล้วแบบ
คือถ้าเล่นมือผมมองไม่เห็นมุมฝั่งตรงข้ามแน่นอนอ้าว
โอเค victory นะครับก็เดี๋ยวมาดูสกอร์ที่คุณบอสทำได้นะว่าจัดเท่าไหร่โอ้โห MVP ด้วยนะครับ
ชนะ MVP ค่า11ครับ
พอมีจอยเพิ่มเข้ามานะครับ
ผมแบกเพื่อนได้แล้วพี่ตั้ม
เนี่ยโคตรแบกครับ
โอ้พี่ตั้มผมเริ่มมันแล้วเนี่ยมีอะไรสุดกว่านี้วะพี่ผมอยากลองอ่ะ
โอ้มีดิพี่เตรียมมาแล้ว อัพเวลให้ตันไปเลยกับ step ที่3และนี่ก็คือ step ที่3ที่จะอัพเวลวอตจนตัน 1คือคีย์บอร์ด
คีย์บอร์ด
2คือเมาส์
อุ้ย
แล้วก็ ตัวเชื่อมต่อ Q1 เนี่ยตัวนี้ตัวเด็ดเลย
Okay.
นี่ไม่ใช่เล่นในคอมใช่ไหมเนี่ย
รู้ไหมคืออะไร รู้ไหมคืออะไร
คืออะไรครับ
มันคืออุปกรณ์ที่จะทำให้เราเล่นเกมมือถือให้เป็นคอมพิวเตอร์
เหมือนผมเล่นในคอมเลยเหรอ
ใช่ไออุปกรณ์2 step แรกทิ้งไปเลยเนี่ยแหละจะตันแน่นอน
ได
บอสจะแบบเล่นได้โหดเหมือนเล่นในคอมเลย
้
พร้อมกันแล้วไปดูกันเลยครับและนี่ก็คือ step ที่3นะครับ step สุดท้ายของเรานะครับก็จะมาดูนะผมจะ up level คุณบอสได้ตันหรือเปล่านะครับคุณบอสจะเก่งขึ้นแค่ไหนนะครับ
ได้ครับเดี๋ยวลองดูครับ
โอ้โหเปิดมาคุณบอสก็โดน2 kill แล้วครับโอ้โห
โอ้โห โดน2 ลุมครับไม่เป็นไรเดี๋ยวผมเอาจริงแล้ว
อ่ะพูดแล้วเดี๋ยวพี่ส่งให้
นะครับมาแล้วตัวแรกของผมตัวเนี้ยไหล
จัดไป
เริ่มไหลเริ่มไหลแล้ว2มา 2 ผมเริ่มมาแล้ว
โอ้โหอยากเล่น ในคอมเลยไหมครับ
เล่นในคอมชัดๆโกงอ่ะผมว่า
แล้วคุณบอสจะเป็นพระเจ้าในโลกของมือถือนะครับ
ไม่ต้องเล็ง
โอ้โห
มาผมเอาแล้ว
ดูนะครับคมๆด้วยความที่มันเป็นเมาส์ครับมันจะสะบัดเราได้นิ่งกว่าคมกว่านะฮะ
หลบ โอ้โห
โอ้โหยิงยันฐานนะครับ
เอี้ยวตัวไปยิง
4คิ้วนะฮะเหมือนเกมนี้จะแบกแล้วนะครับแบกทุกตานะครับเดี๋ยวดูว่าเกมนี้จะแบกขนาดไหนนะฮะด้วยอุปกรณ์เชื่อมต่อแบบเมาส์และคีย์บอร์ดสุดเทพนะฮะ
เรียบร้อย สุดเทพ เพื่อนยิงอะไรครับเนี่ยผมงงเลย โอ้โห
โอ้โหโอ้โหสุดยอดครับดูการเล็งการเอี้ยวนะฮะคือกดปุ๊บไปทันทีนะฮะ
โดดยิงครับโดดยิงโดดยิงสแต็กหัว
โอ้โหนะครับ เหมือนเล่นอยู่คนเดียวครับเหมือนเล่น 1-4 อะครับโอ้โหเพื่อนๆเขา
1-4ผมก็ไหวนะพูดถึงอ่ะความพิ้วอ่ะ
โอ้โหล่วงมานะฮะ
ดูการสะบัดนะครับ
โอ้ตอนนี้ อะไรทำอะไรโอ้โห
ตาไวตาไว
ทำอะไรครับโอ้โห
ตาไวตาไวในการฉลับดูการหลบอ่ะ
6คิ้วติดนะฮะ
สบายตรงนี้
สบายครับด้วยเครื่องมือสุดเทพ
เอา7คิ้วไปเลยครับพี่ตั้ม
7 คิ้วไปแล้วนะครับ
ตอนนี้ไม่มีใครหยุดผมอยู่แล้วตอนนี้
ยิงจนกระสุนจะหมดแล้วนะครับเนี่ยเล่นในคอมเลยใช่ไหมโอ้โหจัดไป8 คิ้วกว่าจะเอาลง
มากเลย ผมเหมือน กว่าจะเอาผมตายอ่ะ ผมเหนื่อยเลยเนี่ยเหนื่อยเพราะพูดนะเนี่ย
<laughs> ไม่เดี๋ยวเขาเล่น
ไม่เหนื่อยเลยครับเพราะว่ายิงสบายๆโหมันไม่มีดีเลยจริงๆนะเนี่ย
บายบายนะ
challenge ผมขอ20
จัดไป โอ้โหนี่นะฮะจัดไปเลยครับ หลบกันครับกันครับโอ้โห กระสุนหมดนะฮะต้องเติมมัน
ต้องยิงจนกระสุนโอ้โห
โอ้โหครับ comeback นะฮะโอ้โห
โอ้โหหลบไม่ทัน
หลายทิศทางนะฮะ
โอเคไม่เป็นไร
นี่บู๊อยู่คนเดียวนะครับ
เราโกงกับคนอื่นเขาเราต้อง
ตอนนี้
บวกหน่อย
28 ต่อ
Okay.
22แล้วคุณบอสจะจบได้ไหมครับเดี๋ยวมาดูกันนะครับ มันเปลี่ยน feel การเล่นเลยไหมผมถามหน่อย step ที่1กับ step ที่2 เล่
เปลี่ยนเลย เหมือนผมโหดกว่าเดิมอ่ะ
นกับมือถือกับอันนี้เราเล่นกับคีย์บอร์ดอะ
อันนี้ผมว่าสเต็ปก๊อตมากดูการหลบอย่างพิ้ว
โอ้โหดูดิฮะ ดูนะฮะ
ยิงต่อด้วยยิงต่อด้วย
สุดจัดประหลัดบอกนะครับ
อีก2ตัวเป็นของผมครับ
โอ้โหล่วงนะฮะ
2ตัวเป็นของผมครับตัวสุดท้าย
ตัวสุดท้ายครับตัวสุดท้ายครับ
ตามครับตัวสุดท้าย20 คิวผม20
โอ้โหเป็นไง โอ้โหจัดไปโอ้เรียบร้อยครับ victory นะครับ 20 คิว MVP อีกนะครับโอ้โหแบกโคตรแบกด้วยอุปกรณ์สุดเทพนะครับ
เรียบร้อยครับ 20 คิว โอ้ตาม challenge เราเลยนะ
เป็นไง
ไร้ delay
ไหลดีเลย
ผมนึกว่าเล่นในคอมมันเนี่ยเพราะผมเก่งในคอมมากเลยผมยอมรับเลย
แน่นอนแน่นอนเราเปลี่ยนมือถือให้เป็นคอมก็บอกอยู่แล้วนะครับผม
จริง โอ้
ไงรู้สึกยังไงเล่นมือกับเล่นอุปกรณ์3 step ของเรา
เลเวล3ทำให้ผมเป็นพระเจ้าในเกมนี้ได้
โอ้โหพระเจ้าฮะใช่ใช้ได้หลายเกมนะไม่ใช่แค่เกมPUBG
พูดอย่างนี้ดีกว่า
Free Fire ได้หมดนะครับ
ความถนัดนี้ไม่เคยจับมาก่อนเลยเนี่ยกับมือถือ
ครับและนี่ก็คือ3 step ที่พี่หามาให้บอส up level นะครับหรือเพื่อนๆ
ยอดมากเลย
ก็ลองดูนะว่าคุณบอสเก่งขึ้นขนาดไหนนะครับกับ3 step เอาผมถามนิดนึงอะ
ได้ครับ
เป็นตัวแทนเพื่อนๆว่าความรู้สึกตั้งแต่ step ที่1 step ที่2 step ที่3เนี่ย มัน up level คุณบอสยังไง
Okay.
Step แรกนะถุงนิ้วกับ Stinger ใช่ไหมครับพี่ตั้มผมว่านะการ touch อ่ะดีมากแล้วก็การยิงอ่ะ คือมันเป็นปุ่มเทอร์โบอยู่แล้วยิงรัวสะใจมากเลย
มันช่วยให้บอสเล่นเก่งขึ้นกว่าเล่นนิ้วใช่ไหมเล่นมือธรรมดาใช่ป่ะ
แต่ก็ ระดับหนึ่งแต่ยังไม่สุด
และ step ที่ 2ที่เอาจอยมือเดียวเข้ามาฝั่งซ้าย
ที่เท่ๆป่ะ
รู้สึกไงบ้างใช่ใส่แล้วเท่
โอ้ ผมว่านะเห็น movement ในการทั้ง movement ในการวิ่งแล้วก็ภาพ คือเรานิ้วไม่มีบังอะพี่ตามเข้าใจป่ะเราเล่นในอนาล็อก
อ๋อคุณบอสจะสื่อว่าคือ vision มันเยอะขึ้นเพราะว่านิ้วเราไม่ไปบังที่จอเราไปบังคับที่จอยมันเป็นข้อดี
ใช่นั่นแหละ ใช่ แล้วคือปุ่มก็เล็งได้ยิงได้แบบ
ปุ่มเยอะตั้งอะไรก็ได้คือถนัดเหมาะกับพกพาไปเล่นกับเพื่อนอย่างนี้ป่ะ
ถนัดมากเลย ใช่เท่ด้วย
แล้ว step สุดท้ายที่พี่หามาให้เป็น step ที่สุดที่พี่หามาได้แล้ว
อันเนี้ยผมให้สุดเลยนะ
สุดที่สุดอยู่แล้ว
จริงผมนึกว่าเล่นในคอมฉบับย่อ
ก็มันคืออุปกรณ์ที่เปลี่ยนมือถือเป็นคอมอ่ะ
เปรียบอย่างนี้เลย แล้วการเล่นแบบผมถนัดมาก ถนัดที่ว่าคู่ต่อสู้ต้อง2-1ตลอดอ่ะ
อ๋อคือต้องลุมว่างั้น
โหคือเล่น ใช่
ถึงจะเอาลง
พูดจริงนะโกง
ผมก็ไม่ได้อวยนะมันก็อย่างนั้นจริงๆนะมันโกงจริงนะแล้วมันแบบมันเทพมันสร้างปุ่มสามารถสร้างปุ่มคีย์ลัดได้เท่าไหร่ก็ได้แล้วแต่เราจะตั้งอ่ะแล้วถ้าเล่นทุกวันฝึกทุกวันอ่ะโหคุณจะเป็นพระเจ้าในโลกของเกมมือถืออ่ะ
โกง อิสระเลย ความคล่องแบบในการเล่นเมาส์คีย์บอร์ดอะไรอย่างเงี้ย
ดูได้จากคุณบอสนะไม่ค่อยได้จับแล้วพอได้จับมันก็เก่งขึ้นแบบพริบตา
ครั้งแรกที่พี่ตั้มให้ผมจับเลยเนี่ย
โอ้
สุดเลยอะผมว่าอย่างเงี้ย
สุดไปเลย
คืนนี้แรงตันอะผมบอกเลย จริง
จัดไปแบกพี่ด้วย
ใครเจอผมก็วิ่งหนีให้เร็วนะบอกให้แค่นี้
ก็จบกันแล้วนะครับก็วันนี้เราก็สนุกกันพอสมควรนะครับกับอุปกรณ์ที่ผมสรรหามาให้คุณบอสได้
สนุกมากเลยครับ
up level นะฮะ
โอ้โห3 step นี้
ก็ ใช่ทำให้เก่งขึ้นนะครับก็ จะให้บอสปิดท้ายอ่ะฝากอะไรเพื่อนๆครับ
ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องเราด้วยนะครับเราจะแนะนำอุปกรณ์เจ๋งๆมาให้เพื่อนๆรับชมกันนะครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ